สวัสดีเด้อจ้าพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอ้ย Tutaphafan อันนี้ก็ล่องเรืออยู่นำมัน คลองน้ำจืดนะคะเด้อนี่เพิ่นกันค่ะ มันที่อยู่ติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียน แต่ก็ไปอีกหลายกิโลอยู่ มันเป็นอันทะเลสาบเวิ้งว้างเนาะค่ะเนาะ ส่วนหนึ่งเพิ่นก็บ่ได้กัน อีกส่วนหนึ่งเพิ่นก็เฮ็ดเป็นคลอง เพื่อสำหรับคนล่องเรือ สำหรับคนล่องเรือตกปลาคนมาเที่ยวปั่นจักรยานมีหมดค่ะ ใหญ่ขนาดเด้ค่ะ อันนี้ก็บรรยากาศตอนเช้าๆอยู่เด้อจ้ะเด้อ เช้าก็ประมาณสัก เก้านาฬิกาเนาะค่ะเนาะ แดดก็จ้าค่ะ